สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ มาเจอเจอกับคุณครูกรวยพัชรีค่ะ
คุณครูปาค่ะ
สัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้หน่วยโรงเรียนของเรา และหัวข้อเรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนในวันนี้นั่นก็คือ ลักษณะและเพศของเพื่อนของเราค่ะ
เต่าดำกับเพื่อนใหม่ ณ ริมทะเลแห่งหนึ่ง เป็นที่อยู่อาศัยของฝูงเต่า มีเต่าสีดำตัวหนึ่งเดินอยู่ริมทะเล มันเห็นเต่าสีเขียวมาใหม่จึงเข้าไปทักทายอย่างร่าเริง เจ้าเต่าตัวใหม่บอกว่ามันมาจากอีกฟากหนึ่งของทะเล เจ้าเต่าสีดำได้ฟังก็ตาโต เต่าเขียวคุยเรื่องสิ่งต่างๆที่เต่าดำไม่เคยเห็น ทำให้เต่าดำชื่นชมเป็นอย่างมาก แล้วนับเป็นเพื่อนใหม่ ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ วันหนึ่ง เต่าทั้งสองอพยพย้ายถิ่น คลื่นแรงมากจนซัดทั้งคู่กระเด็นกระดอนขึ้นฝั่ง เจ้าเต่าเขียวโชคดีที่ขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย แต่เต่าดำกระดองพลิกคว่ำ เดินไม่ได้ ได้แต่กลิ้งไปกลิ้งมา
ช่วยข้าทีเต่าเขียว ช่วยข้าที พลิกกระดองให้ข้าหน่อย
เจ้าเต่าเขียวพยายามช่วยพลิกเต่าดำให้กลับมาเดินได้ เคลื่อนไหวได้ แต่เพราะเต่าเขียวตัวเล็กกว่า มันจึงไม่มีแรง จึงไม่อาจทำได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจช่วยเพื่อนได้ ทันใดนั้นเอง พวกมันก็ได้ยินเสียงดังมาจากพุ่มไม้ด้านหลัง เสียงนั้นทำให้พวกมันตกใจ คิดว่าอาจเป็นสุนัขหรือสิ่งมีชีวิตที่อันตราย เจ้าเต่าเขียวจึงรีบคลานลงน้ำ ว่ายหนีไป ไม่สนใจเต่าดำที่กำลังลำบากเลย
โอ้ เจ้าเต่าเขียว เป็นเพื่อนกันแท้ๆ ไม่น่าทำกับข้าแบบนี้เลย
เต่าดำตัดพ้อแล้วร้องไห้โฮ แท้จริงแล้วสิ่งที่อยู่หลังพุ่มไม้ เป็นเพียงกระต่ายตัวหนึ่งที่ไม่มีอันตรายอะไรกับพวกมันเลย แต่เจ้าเต่าเขียวก็ไม่เหลียวแลเพื่อนที่ถูกทิ้งไว้ด้านหลัง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องเต่าดำกับเพื่อนใหม่ เต่าทั้งสองตัวมีสีและก็มีรูปร่างที่แตกต่างกัน แต่เราก็เป็นเพื่อนกัน เราควรช่วยเหลือเพื่อนในยามที่เพื่อนของเราลำบากนะคะเด็กๆ ลักษณะและเพศเพื่อนของเรา เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าเรามีเพื่อนทั้งที่เป็นผู้หญิงและผู้ชาย รูปร่างลักษณะของเพื่อนแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปค่ะเด็กๆ ลักษณะของเด็กผู้หญิงนะคะ ก็จะมีผมยาวใส่กระโปรงค่ะ ส่วนลักษณะของเด็กผู้ชายนะคะ ผมสั้นจะสวมใส่กางเกงค่ะ ลักษณะรูปร่างของเด็กๆไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็ตัวผอม บางคนก็ตัวอ้วน บางคนก็ตัวเตี้ย บางคนก็ตัวสูงค่ะเด็กๆ และสีผิวเด็กบางคนก็มีผิวขาว บางคนก็มีผิวคล้ำ และผมสั้นผมยาวแตกต่างกันออกไปนะคะ บูรณาการทักษะวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูมีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้เรียนรู้ทั้งหมดอยู่สองคำ คำแรกนะคะ คือคำว่าเด็กผู้ชายให้นักเรียนนะคะ อ่านตามคุณครูค่ะ พยัญชนะต้นของคำว่าเด็กผู้ชายคือตัวอักษร ดอเด็ก เด็กๆลองพูดสิคะ ดอเด็ก เดี๋ยวเรามาสะกดไปพร้อมๆกันค่ะ ดอเอกกอเด็ก พออูภูไม่โทผู้ ชออายอชาย อ่านว่าเด็กผู้ชาย คำศัพท์คำที่สองนะคะ คือคำว่าเด็กผู้หญิง พยัญชนะต้นของคำว่าเด็กผู้หญิงก็คือตัวอักษร ดอเด็กค่ะ เด็กๆลองพูดสิคะ ดอเด็ก เดี๋ยวเรามาสะกดคำว่าเด็กผู้หญิงไปพร้อมๆกันนะคะ ดอเอกกอเด็ก พออูภูไม้โทผู้ หอยออิงอหญิง อ่านออกเสียงว่าเด็กผู้หญิง บูรณาการทักษะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้ ลองออกเสียงแล้วก็สะกดไปพร้อมๆกันค่ะ คำศัพท์คำแรกคือคำว่า
Boy,
อ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
boy,
มีภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลย ตัวแรกก็คือตัว B O Y
boy,
แปลว่าเด็กผู้ชายค่ะ คำศัพท์คำที่สองคือคำว่า
girl,
ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
girl,
มีภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลย ตัวแรกนะคะ ก็คือตัว G I R L อ่านออกเสียงว่า
girl.
แปลว่าเด็กผู้หญิงค่ะ
วันที่หนึ่งเดือนตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณครูจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ค่ะ หนึ่ง มีกาวค่ะ สอง สีเทียน สาม กระดาษโปสเตอร์แข็งสีดำนะคะ สี่ กระดาษโปสเตอร์แข็งสีขาวค่ะ ห้า กระดาษโปสเตอร์นะคะ ค่ะธงชาติค่ะ แล้วก็เป็นกระดาษรูปภาพของโรงเรียนค่ะเด็กๆ และยังไม่หมดนะคะ ก็ยังมีกรรไกรค่ะ ลายสีธงชาติไทยนะคะเด็กๆ ที่คุณครูเคยสอนไปว่าธงชาติมีสีอะไรบ้างนะคะ มีสีแดงค่ะ แถบแรกเลยคือสีแดง แถบที่สองคือสีขาวค่ะ แถบที่สามค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แถบสามค่ะ จะใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แถบที่สี่สีขาวค่ะ แถบที่ห้าสีแดงค่ะ เด็กๆนะคะ ใช้กรรไกรค่ะ ตัดกระดาษนะคะ รูปอะไรนะคะ เด็กๆ รูปโรงเรียนค่ะ ถ้าเด็กคนไหนนะคะ ใช้กรรไกรยังไม่ค่อยคล่อง ก็ให้อยู่เวลาที่ใช้ทุกครั้งนะคะ ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองค่ะ เพราะว่ากรรไกรเป็นของแหลมแล้วก็มีคมค่ะ ถ้าเกิดอันตรายนะคะ ถ้าเราใช้ผิดวิธีค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้โรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ มีธงชาติค่ะ เราจะมาทากาวแล้วก็ติดธงชาติกันนะคะเด็กๆตอนนี้เรามีอาคารเรียน เรามีเสาธงแล้วนะคะ กระดาษแผ่นนี้ค่ะ เราเรียกว่า ป๊อปอัพนะคะ ด้านใหญ่ๆแบบนี้จะเอาไว้ติดตัวอาคารเรียนค่ะ ส่วนฐานตัวเล็กๆนี่นะคะ อันเล็กค่ะ เราจะเอาไว้ติดเสาธงค่ะ คุณครูจะลองติดเสาธงก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆก็ทากาวฐานใหญ่นะคะ แล้วก็ติดภาพอาคารเรียนของเราค่ะ เว้นระยะห่างให้อาคารเรียนนะคะ อยู่ในกระดาษป๊อปอัพที่คุณครูให้นะคะ รวมถึง ให้เด็กๆนะคะ ใช้สีเทียนค่ะ วาดภาพต่อเติมนะคะ ให้ สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ นำผลงานป๊อปอัพโรงเรียนมาส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อได้เรียนรู้ลักษณะของเพศเพื่อนของเราค่ะ ว่ามีผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนค่ะ แล้วมาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ ขอบคุณค่ะ บาย